สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ด่วนที่สุด มหาดไทย สั่งเช็ค ชื่อที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเชษฐา โมสิกรัตน์ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติราชการแทนปลัดกระทรวงมหาดไทย มีคำสั่งด่วนที่สุดที่มม้า ททหาร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง วสาม แปด ศูนย์ สาม ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ให้รายงานข้อมูลการแต่งตั้งที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัด โดยกรอกตามแบบฟอร์มรายงานที่ส่งมาด้วย ทั้งนี้ด้วยกระทรวงมหาดไทย จะดำเนินการสำรวจข้อมูลการแต่งตั้งที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดของแต่ละจังหวัด เพื่อจัดทำเป็นฐานข้อมูลของผู้บริหาร โดยทุกจังหวัดต้องส่งรายงานข้อมูลการแต่งตั้งที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดตามแบบฟอร์มที่กำหนด ให้กระทรวงมหาดไทยภายในวันเดียวกันนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ